งาม ใบบัวบกก็มีพี่น้องเบิ่ง อยู่ผักนอกนะครับเนาะเบิ่งผักกาดดอกพี่น้อง งามบ่พี่น้อง นี่ครับ ข้างเฮียนแท้ๆเลยพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งสะอ่อนกะหล่ำเพิ่นครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้ห่อแล้วครับอันนี้เอิ้นผักกาดขาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้อยู่ สวนผักหลังบ้านครับ มื้อนี้มา พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ อยู่ สวนผักหลังบ้านครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บรรยากาศสวนผักหลังบ้านนำกันพี่น้อง ว่าอยู่หลังบ้านปลูกผักหยังแน่ครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้บรรยากาศ ช่วงเช้าครับ ประมาณ8 โมงเช้าแล้วครับ แดดบ่จังบ่ออกเลยครับเบิ่งพี่น้อง8 โมงครับ มืดครึ้มอยู่ครับพี่น้อง อากาศกำลังดีครับ ช่วงเช้าครับ8 โมงเช้านี่ อยู่ที่15 องศาครับพี่น้อง ครับอุณหภูมิ15 องศาตอนเช้า8 โมงเช้าครับ ครับหมอกครึ้ม ในตอนเช้าครับ อากาศเย็นสบายพี่น้องไปครับไปชมสวนผักกันครับ เบิ่งพี่น้องผักนี่ครับ นี่ผักชีหอมครับผักชีปลอมบ้านเฮาครับ ผักบุ้ง หอมบัวครับหอมหัวครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ หลายคักครับผักข้างบ้านครับ ไปพี่น้องรอไปเรื่อยครับ ว่าเพิ่นปลูกผักยังไว้แน่ครับ อันนี้ผักกาดน้อยครับกล้าขึ้นแล้วครับ ผักสลัดครับ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง กำลังงามครับ ไปบ้าน อันนี้ก็พันธุ์ใหม่ครับต้นบักม่วง ครับ บักมี่ครับพี่น้องเบิ่งขนุน บักม่วง เขียวเสวยครับ ต้นนั้น ไอ้นี่ก็มีนะครับอัน อิหยังเขาเอิ้นไอ้ อันนี้ม่วงเหี่ยวพานครับ อันนี้เป็นไอ้ต้นไอ้ หมักต้นจันทร์ครับนี่ครับ จันทร์ 3-4 ต้นครับ ไอ้น้อง รอไปเรื่อยครับ อันนี้ กาบผักหวานป่าครับพี่น้องกำลังขึ้นครับบ้างครับ กำลังแตกงามครับ เนี่ยสมุนไพรพี่น้องต้นกระท่อมครับ สองต้นข้างบ้านครับ เอาพี่น้องรอไปเรื่อยครับ พี่น้องงามบ่ครับพี่น้อง ผักคะน้าไหมพี่น้อง โอ้ผัดขี้แซ่บเลยพี่น้องมึง งามขนาด อันนี้ กะหล่ำครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งมีอย่างแง่พี่น้อง ผักกาดห่อเด้อพี่น้องมึงเลยครับ งามบ่พี่น้อง กำลังห่อครับ นี่กะหล่ำ กำลังสิห่อ โอ้ นี่ครับงามครับพี่น้อง ผักทอง โอ้ยข้างบ้านเลยนะพี่น้องเบิ่งนะครับ ปลูกอย่างเงี้ยครับมันก็ต้นลำไย มะพร้าวหอม ต้นมะกรูดโอ้มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ไกลๆต้นอะโวคาโด1 2 3ต้นครับ ไปพี่น้องรอไปเรื่อยครับ นี่บัก น้ำบ่ครับพระเจ้าเอิญมันบ่ครับ ไฟเบื้องหมากมันครับ สีหอมใหญ่แล้วครับต้นนี้ แก่แล้ว เดี๋ยว โอ้ย แล้วบักน้ำพี่น้องมั้ง โอ้ยข้างบ้านพี่น้องมั้งครับ โอ้ หมากแล้วครับพี่น้อง หมากหน่อยครับต้มก็หยิบ แซ่บด้วยพี่น้องเนาะนี่ครับหมากหน่อยนะครับ พี่น้องสาปลาข้างบ้านครับ กล้วยก็มีโอ้ มีทุกอย่างครับบังบักเขือเขี้ยบักกัน เขือเทศบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้สิเป็น ต้นกระเทียมครับนี่ครับ กระเทียม รอบังทางนี้ครับ ติดเฮี้ยนนี่เลยพี่น้องมึงนะครับนี่ครับ ติดเฮี้ยนติดขั้วหลังบ้าน เขือเขี้ยพี่น้องมึง ครับเขือเทศเขือเขี้ยบ้านเฮาครับเขือเขี้ยหน่อยครับพันหน่อยครับ ใส่ตำบักหุ่งอยู่โอ้ยเบิดเท่านั้นพี่น้อง <laughs> ขนาดงามๆพี่น้อง ไป คะน้าหลายครับปูหลายครับ สั้นล่างก็มีอีกพี่น้องไป เดี๋ยวพาต้องไปเบิ่งครับ นี่ครับ สองสั้นพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ปลูกขึ้นทุกอย่างพี่น้องเบิ่ง ปลูกง่าย <laughs> ปลูกหยังก็ขึ้นนี่พี่น้องเบิ่งนี่ ขึ้นฉ่ายก็มีครับพี่น้อง โอ้ย มะเขือคืนเลยพี่น้อง ผักแมงดาเขาเจ้าเอิ้นนี่ครับ อยู่บ้านสะระแหน่นะครับ ที่หอมงาม ใบบัวบกก็มีพี่น้องเบิ่ง อยู่ผักนอกนะครับเนาะ เบิ่งผักกาดดอกพี่น้อง นี่ครับ งามบ่พี่น้อง นี่ครับ ข้างเฮือนแท้ๆ เลยพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งสะออนกะหล่ำเพิ่นครับพี่น้องเบิ่ง อันนี้ห่อแล้วครับ อันนี้เอิ้นผักกาดขาวบ่ครับ สะออน อันกะหล่ำครับ กับคะน้ากำลังห่อครับ อันนี้เนาะ อันนี้กะเพราก็มีพี่น้อง นี่ครับ ผักกาดห่อพี่น้องเบิ่งครับ ผักกาดขาว กะหล่ำ คะน้า ไปเบิ่งข้างเฮือนฝั่งนั้นอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย อย่างเนี้ยครับพี่น้อง ชีลาวเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่แกงอ่อม นี่ครับ ข้างทางรถนี่ครับ ข้าง <laughs> ฮั้วครับ เบิ่ง นี่ดอกแค เป็นดอกแล้วครับ อันนี้เพกาเตี้ยบ่ครับ ลิ้นฟ้าบ่ครับเนาะ ลิ้นฟ้าลิ้นไหม้ เบิ่งผักไซพี่น้อง เบิ่งผักไซ ไซขม อู้ครับ หมากกันครับ เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศสวนผักหลังบ้าน นี่ไม้สักพี่น้อง ตัดออกจากหน้าครับ ไม้สัก ให้พี่น้องพาเลาะไปข้างบ้านฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ชีลาวบ้านเฮา เบิ่งนะครับ ตะขอกตะไคร้ มีเบิดพี่น้องเบิ่ง คะน้าทางนี้ครับ สีปอบปลูก <laughs> ตรงนี้พี่น้อง เรียกว่าดินงามเลยครับเนาะ ปลูกไว้ข้างเฮือนนี่ครับ ข้าง ก็ได้กิน ไปครับ อ้อมไปเบิ่งกัน ข้างเฮือนฝั่งโน้นครับ ง่ายๆ ครับ ไม้ประดับก็มีครับ อ้อมเฮือนโลดพี่น้อง เขือ บักแตงข้างพี่น้องเบิ่ง หมากขึ้นมาแล้วครับน้อง แตงข้าง หมากนั่นพี่น้อง แตงข้าง มะเขือครับ โอ้ มะเขือก็มีพี่น้องมึง บักหุ่งก็มีครับพี่น้อง ผักแพวพี่น้อง นี่ครับ แต่ไล่มานี่จักว่าเป็นผักหยังแน่ล่ะครับ เป็น 20 ชนิดหรือ 30 ชนิดแล้วมั้งครับ <laughs> ข้างบ้านพี่น้อง ปลูกข้างฮั้วข้างสวนนี่ก็ได้กินนะครับพี่น้อง นี่บักหุ่งมันต้องเป็นหมากครับ นี่ก็บักพร้าว พร้าวน้ำหอม ไป เลาะไปอีกพี่น้องเบิ่งครับ ขึ้นสายพี่น้องเบิ่ง สระปลาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ไปซูมเบิ่งครับ เบิ่งปลาเด้อพี่น้อง หลายครับพี่น้อง มันมีปลาเลยครับพี่น้อง ลอยขึ้นอยู่ครับ ขี้เหล็กก็มีพี่น้อง กำลังแตกกอดอนงามๆ พี่น้อง นี่ เก็บแกงนี่เลยครับ พร้าวน้ำหอมข้างบ้านพี่น้อง เดี๋ยวสาปลา ครับ เบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง มีหยังแหน่ครับ ทางนี้ กล้วยหอม พร้าวก็มี พี่น้อง เลาะไปเรื่อยแล้วพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ละมุดพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ ดกบ่พี่น้อง เต็มต้นพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ ดกคักพี่น้อง ต้นชมพู่กำลังเป็นดอกพี่น้อง ข้างสาปลานี่ครับ พื้นที่บ่หลายเด้อครับ เพิ่นปลูก พวกแก้วขมิ้น ดอกม่วง แก้วขมิ้น เอาพุ่นกล้วย ใบเตยก็มีพี่น้อง ผักกระถินก็มีครับ พุ่นกำลังเป็นดอกเนาะ โอ้ มีทุกอย่างครับ ข้างบ้านครับ แบบนี้บ่ต้องพึ่งตลาดเลยล่ะครับ เลี้ยงผักครับ นี่ครับ ต้นผักอีหุ่มครับ เอาพี่น้อง ครับผม ครับ ปลายานาง เคียยานาง ใบบักกูด มีเบิดครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมสวนข้างบ้านครับ เบิ่งสาปลา เบิ่งผักครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ